สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงพากย์ไทยจากเรื่อง One Piece Film Red นะครับ โดยเฉพาะตัวละครที่ทุกคนสนใจอ่ะ นั่นก็คือเหล่านักพากย์สมทบที่มันแจมในเรื่องนี้ ไม่ใช่เหล่านักพากย์ที่เป็นรุ่นใหญ่ในตำนาน หรือคนที่ทำอาชีพวงการนักพากย์อยู่แล้ว แล้วบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพนะ ผมเป็นแค่คนที่ไปดูและคิดว่า เออ อย่างเงี้ยมันโอเคไหม หรือจะดีมากกว่านี้ได้หรือเปล่า มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัวของผมครับ ที่มีให้ต่อเหล่านักพากย์ที่ดูนับเชิญไปพากย์ แล้วผมขอให้เกณฑ์ให้คะแนนดังนี้นะครับ ดูเข้ากับ character ตัวละครมากเท่าไหร่ มีบทพูดมากไหม ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนนะครับว่าพี่แป้งเนี่ยผมขอพูดเป็นคนสุดท้ายเลย เป็นกรณีพิเศษเลย และอีกอย่างคือผมไม่ได้ติดตาม onepiece แบบพากย์ไทยเลยนะ ด้วยอายุการทำงานเนี่ยหลังๆมานี้ผมเลยได้แต่อ่านแค่มังงะครับ ถ้าหากความคิดผมเนี่ยมีความแตกต่างจากทุกคนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วผมขอให้คะแนนแบบว่าให้คนมากที่สุดไปก่อน จนไปถึงคนที่ผมให้คะแนนน้อยที่สุดนะครับ คะแนน 10 เต็ม 10 มี 2 คนครับ คนแรกเลยคือลุงพีที่ให้เสียงพากย์เป็นโมมงก้า ทหารเรือยศพลโทของเรา ลุงพีคือยูทูบเบอร์รุ่นบุกเบิก ใช้เสียงพากย์เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอยู่แล้วอะ่ะ แกก็ได้ไปพากย์การ์ตูนเรื่องนู้นเรื่องนี้มาบ้างพอสมควร และพอมาพากย์ตัวนี้นะ เสียงดูกลืนเข้ากันได้จะเป็นอย่างดี และมันก็ไม่ได้พูดน้อยๆนะตัวเนี้ย ปกติเนี่ยผมจะไม่ให้คะแนนอะไรแบบ 10 เต็ม 10 นะ เพราะว่าผมมีเกณฑ์การให้คะแนนแบบประหลาดๆอยู่ แค่เฉพาะอันนี้ที่จะพิเศษจริงๆ แล้วคนที่ 2 คือคุณโปรกระลำดอกครับที่พากย์เป็นบูโน่ คุณโปรก็ทำช่อง YouTube ที่ใช้เสียงพากย์ในการแบบล้อเลียนนู่นล้อเลียนนี่เหมือนกัน ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วไอ้ตัวบูโน่เนี่ยมันเป็นตัวที่ดูแบบซึมๆ พูดแบบน้อยๆ และเสียงพูดคือแบบเนิบๆ ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรแต่เหลี่ยมพอสมควร และเสียงพากย์ของคุณโปเนี่ยนะกลืนไปเลยอ่ะ ถ้าหากผมไม่ได้ดูรายชื่อว่าคุณโปอ่ะพากย์เป็นบูโน่นะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่โดนรับเชิญไปพากย์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณโปเป็นคนพากย์จริงๆอ่ะ ต่อมาเป็น 9.5 เต็ม 10 นะครับ มี 4 คน คนแรกเลยคุณก้อง พี่เจมjzb ของเรา ช่องยูทูบเบอร์หลักล้าน sub กี่ล้านนะว่าลืมแล้วผู้ที่ทำคอนเทนต์เสียงพากย์ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์ความบ้าบอคอแตกอยู่เต็มไปหมดในช่องแก หาดูได้ครับ แล้วแกมาพากย์เสียงเป็นเบโปรองกัปตันเรือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดที่มีลอเป็นกัปตัน ซึ่งไอหมีเนี่ยนะ มันจะเป็นแบบตัวละครแก๊กตลกประจำกลุ่มนี้เลย แล้วพี่เจม ก็พากย์เนียนพากย์ดีมากๆ แต่ถ้าหากแกมีบทพูดมากกว่านี้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้ผมคงให้แก10 เต็ม 10ไปแล้วอะแล้วผมก็หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยนะ หากพี่เจมไปพากย์เนี่ย น่าจะได้รับบทที่มันมีอะไรมากกว่านี้บทเบโปะมันดูแบบ baby เกินไปแล้วมั้งสำหรับพี่เจมอะพี่เจมน่าจะแบบเล่นใหญ่มากกว่านี้นะถ้าหากมีใครสนับสนุนแกนะ คนต่อมาคือคุณคิมลามูเนะครับ พากย์เป็นลักกี้รู หนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่มือหนึ่งถืออาวุธ มือหนึ่งถือเนื้อ เนื้อที่เป็นโปรตีนนะ คุณคิมคือยูทูบเบอร์สายกินที่บางครั้งก็ไป cover เพลงกับยูทูบเบอร์สายร้องเพลงบางคน และบอกเลยว่าเสียงพากย์ของคุณคิมเนี่ยนะ เนียนกริบเนียนมากๆ หากแกมีบทพูดที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้หรือยาวกว่านี้และยังทำได้ดีแบบนี้นะ ก็คง10เต็ม10ไปแล้วอ่ะ ก็กรณีเดียวกันกับพี่เจมส์นะครับ และอีกคนนึงเลย คุณเนกิเนี่ยพากย์เป็นซุดเหมือนกับ2คนที่เหลือครับ หากเขาได้พากย์มากกว่านี้ผมให้เขา10เต็ม10ไปแล้ว ไอ้ซุดเนี่ยมันจะเป็นเมฆสายฟ้าที่มีนิสัยแบบเด็กๆอ่ะ และบางทีมันก็ใช้เสียงแบบก้าวร้าวขึ้นมา ซึ่งคุณเนกิพากย์ได้เนียนมากก็น่ารักมาก ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่เส้นทางนักพากย์ที่มีนักพากย์รุ่นกลางๆแล้วกันกำลังให้ความ support เขาอยู่ หวังว่าอนาคตคงได้เห็นงานเขามากกว่านี้ครับ คนคนนี้อีกคนหนึ่งคือ กรณีพิเศษสุดๆ พิเศษมากๆเลยที่ผมจะให้ 9.5 เต็ม 10 นะ นั่นคือคุณหลินsapilit chanel พากย์เป็นซันนี่คุงครับ ไอ้ซันนี่คุงนี่คือเป็นมาสคอตประจำภาคนี้นะ มันเป็นเรือซันนี่ที่โดนอะไรสักอย่างที่ผมไม่ spoil ดีกว่า และคุณหลินเนี่ยทำช่องเกี่ยวกับการ์ตูนเกี่ยวกับของเล่น แล้วบอกเลยว่า <laughs> พระเจ้าช่วยถึงเสียงพากย์จะน้อยนิด พูดแค่คำว่าซันนี่ แต่แบบว่ามันเป็นคำว่าซันนี่ที่โคตรขยี้ใจผมสุดๆเลย คุณหลินเอาใจผมไปเลยนะเสียงพากย์ในภาคเนี้ยแบบโอ้ยผมไม่ไหวแบบขยี้สุดๆน่ารักมากน่ารักสุดๆไปเลยเอาเป็นว่าพอแล้วครับ พากย์ดีพากย์น่ารักมาก แต่หากเขาพากย์ได้ยาวกว่านี้หรือมีบทที่พูดมากกว่านี้ผมอาจจะให้10เต็ม10เหมือนอีก3คนนั่นแหละต่อไปเลยคือคะแนน9เต็ม10ครับ มี4คน คนแรกเลยคือคุณเกมขอบสนามพากย์เป็นไอ้ตัวเนี้ยในเรื่องไม่มีใครพูดชื่อมันเลยนะ แต่มันเป็นคนที่ให้เสียงแบบ อืมออมอืมออม มันเป็นน้ำเสียงของคนที่มีความน่าเกรงขาม มีคนที่ใช้พลังในการต่อสู้เยอะ ซึ่งเสียงของคุณเกมเนี่ยเข้ากันได้อย่างเนียนกริบ ต่อมาคือคุณเบ้นขอบหนัง ซึ่งทำเพจเกี่ยวกับหนังแตกต่างแยกมาจากพวกขอบสนามที่คุณเกมเป็นพิธีกร และเขาให้เสียงพากย์เป็นแกร็บหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่ให้เสียงแบบโฮฮาฮูหน้าตาแบบหล่อๆหน่อย เขาพากย์แค่นี้แหละ แล้วเสียงก็ดูเข้าก็เลยแค่นี้แหละไม่ต้องพูดอะไรมาก ต่อไปเป็นคุณกิตอีวา เป็นยูทูบเบอร์สายเล่นเกมแก๊งเดียวกันกับพี่แป้งzbingz ซึ่งเขาให้เสียงพากย์เป็นไอ้ตัวนี้ครับ จอมานลูกน้องของอูตะกิกกี้อ่ะเป็นกิกกี้เลย เขาจะให้เสียงประมาณว่า ประมาณนี้แหละแค่นี้แหละจริงๆ ตอนที่ผมดูในโรงนะไอ้ตัวนี้โผล่มานะ ผมว่าหลายคนคงแบบว่าไม่ได้สนใจอ่ะผ่านไปเลย มันกิฟมากมันเนียนมากโอเค ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปเลยเป็นคะแนน 8.5 เต็ม 10 ครับ 5 คนด้วยกัน แล้วคนแรกที่ผมจะพูดถึงคือ คุณเอิญโปจิที่พากย์เสียงเป็นมอนเตอร์ มันคือลิงแห่งกลุ่มโจรสลัดผมแดง เสียงพากย์ก็ประมาณเนี้ยว้า ว้า ประมาณนี้แหละเสียงเขาแบบดีกว่าผมประมาณ 2-3 เท่าคือเนียนกิ๊บมากๆโอเคเลยและคุณเอิร์นโปจินี่คือช่องยูทูบเบอร์ทำเกี่ยวกับสายแอนิเมชันที่หากใครคิดว่าอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแอนิเมชันเนี่ยก็ไปดูช่องเขาได้ครับต่อมาคือคุณบ๊อบบี้ครับคุณบ๊อบบี้เนี่ยคือเป็นคนใหญ่คนโตแห่งวงการธุรกิจเลยอะไรที่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์ที่เป็นรูปของสัตว์สี่ขามีงวงมีงานั่นแหละแล้วก็น้ำดื่มที่เป็นชาชนิดหนึ่งที่ยี่ห้อสุดแสนจะดังนั่นแหละครับเขาเป็นเจ้าของเขาพากย์ได้ดีมากและเสียงเข้ากับตัวละครได้แบบเยี่ยมมากๆตอนแรกผมก็แอบคิดว่าเขาอาจจะพากย์แบบแก่ไปไม่เข้ากับตัวละครนี้ก็ได้รามจูนเนี่ยมันดูเป็นคนหล่อคนแนวแต่แกพากย์ได้เนียนกิ๊บๆเลย สุดยอดครับยกนิ้วให้ ต่อมาเลยคือคุณบิงโกะ คุณบิงโกะเนี่ยพากย์เป็นจิบิเบโปะเบโปะในร่างที่โดนคำสาปให้ตัวเล็กลง ซึ่งแกมีความน่ารักมากเหมือนกันเกือบเท่ากับซันนี่คุงที่คุณหลินพากย์แต่จะมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียงแกแป่นๆไปนิดนึงคุณบิงโกะนี่คือยูทูบเบอร์อีกคนนึงเป็น artist ด้วยแล้วคุณบิงโกะเนี่ยก็แต่งงานมีสามีมีลูกแล้วนะครับคนที่แต่งงานด้วยก็คือคุณบ๊อบ VAC ที่ให้เสียงพากย์ฮอนโกซึ่งผมให้คะแนนเท่ากับคุณบิงโกะเลยไอฮอนโกเนี่ยมันมีอยู่ฉากนึงที่ผมว่าโอ้โหเสียงพี่แกโคตรหล่อ ตะโกนว่าอาร์หรือวากเนี่ยแบบ เสียงพี่หล่อแบบเท่มากๆอะตอนนั้นอะแบบถ้าหากเขาได้รับบทพูดที่มีมากกว่านี้ผมว่าอาจจะทำให้คะแนนเนี่ยพุ่งมากกว่านี้ก็ได้ต่อมาคือคนที่ผมให้คะแนน 8.5 เต็ม 10 เป็นคนสุดท้ายนะครับคุณต้อมกาดิอุสครับเขาพากย์เสียงเป็นคาตาคุริครับลูกชายคนรองของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมซึ่งมีค่าหัวพันล้านเบลีหากใครเป็นสายแอนิเมชันช่องของคุณต้อมกาดิอุสเนี่ยคงผ่านตาใครหลายๆคนมาแล้วแหละซึ่งคุณต้อมเนี่ยก็พากย์งานมาพอสมควรแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นโมจากรถไฟเนี่ยผมก็เคยฟังเสียงพากย์แกนะซึ่งผมก็ชอบอยู่และ My Hero ภาคล่าสุดเนี่ยแกก็พากย์2ตัวละครสมทบผมไม่ได้ดูการ์ตูน onepiece จนถึงไอตอนที่คาตาคุริโผล่มาให้การให้คะแนนของคุณต้อมในครั้งเนี้ยนะผมอิงจากการที่ผมอ่านในมังงะเท่านั้นซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวคาตาคุริในมังงะเนี่ยมันจะเป็นคนที่ดูเท่สุขุมเยือกเย็นซึ่งคุณต้อมนะบางจังหวะผมรู้สึกว่าได้นะความเท่ความหล่อเนี่ยเสียงแกได้เลยแต่ความเยือกเย็นหรือความสุขุมเนี่ยยังไม่ถึงแล้วก็มีจังหวะช่วงสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่า ดูแบบตื่นตูมมากเกินไปอ่ะดูหลุด character ของคนสุขุมคนเยือกเย็นไปนิดนึงเลยอ่ะ ต่อมาเป็น8เต็ม10มี2คนครับคนแรกเลยคือคุณมิลลี่สโน คนที่ทำช่องยูทูบเบอร์อีกคนนึงซึ่งเป็นสาย cover เพลงบางครั้งก็ตีกลองไอเพลงเนี่ยผมฟังมาเยอะแล้วให้เสียงพากย์เป็นมากิโนะ ภรรยาของแชงคูส อวยอ่ะผม ship คู่นี้แหละซึ่งมากิโนะเนี่ยมันมี character design แบบความรู้สึกแบบเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนเรียบร้อยดูเป็นพี่สาวที่อบอุ่นซึ่งคุณสโนเนี่ย พากย์ได้โอเคเลยครับดีมากบางครั้งคือกลมกลืนไปเลยแต่มีจังหวะอยู่จังหวะหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโดดๆแปลกๆมานิดนึงก็เลยให้คะแนนประมาณนี้ครับต่อมาคือพี่เบลขอบสนามครับเจ้าของช่อง YouTube เบลขอบสนามช่อง YouTube เกี่ยวกับกีฬาซึ่งแกพากย์นี้ตัวเนี้ย character design ภายนอกโคตรห่วยแตกเลยผมไม่อยากจำชื่อด้วย แต่แกพากย์เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเสียงแกดูแบบ ตลก ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวที่มันพูดเนี่ยมันจะออกเสียงแบบโทนโรคจิตโรคจิตหน่อยๆแต่แกพากย์แบบตลกเลยอะแต่ผมก็ถือว่ากลมกลืนได้ดูโอเคครับต่อมาเป็น 7.5 เต็ม 10 ครับมี3คนคนแรกคือคุณ beamsensei ช่องยูทูบเบอร์สาย Japanese ให้คำแนะนำเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นหรือการท่องเที่ยวญี่ปุ่นหรืออะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นแหละครับช่องพี่ beamsensei เขาอะเสียงพากย์คุณบีมคือแคดิเฟอร์ครับสาวอดีต CP9 ซึ่งตอนนี้เป็น CP0 แล้ว character ของนางคือเป็นคนแบบจริงจังเรียบร้อยแต่แอบโก๊ะๆนิดนึงถึงจะมีประโยคพูดประโยคเดียวนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเสียงคุณบีมอะจะดูแบบห้าวๆและโดดๆจาก character ไปพอสมควรเลย แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเลวร้ายอะไรขนาดนั้นอ่ะก็เลยอยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 ครับคนต่อมาคือคุณแจ๊กกี้เป็นดาราศิลปินดาราศิลปิน และเป็นแชมป์ The Masked Singer ปีไหนไม่รู้ไม่ได้ดูมานานแล้วครับภาพในตัวนี้ เอโบชิป่ะ character ห่วยแตกอีกตัวนึงอะ แต่บอกเลยว่าคุณแจ็คกี้ไม่ได้พากย์ขี้เหร่นะพากย์ดีมากๆเลยด้วยแต่ผมรู้สึกว่าโทนเสียงอะยังดูโหดดูเหี้ยมไม่พอในฐานะที่เป็นโจรสลัดแค่นั้นแหละ ต่อมาคือป๋าเต็ดครับป๋าเต็ดคือผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่เป็นทั้งพิธีกรดีเจหรืออะไรต่างๆมากมายเนี่ยหากให้เปรียบก็คือเซนโงคุแห่งวงการบันเทิงซึ่งป๋าเต็ดเนี่ยพากย์เสียงเป็นกอร์ดอนครับบอกเลยว่าไอ้กอร์ดอนเนี่ยมีบทพูดมาก มากกว่าตัวละครหลักของเรือลูฟี่บางคนซะอีกตอนแรกก็แปลกใจและอาจจะคิดว่าป๋าเต็ดน่าจะพากย์ไม่ดีพอแต่พอฟังแล้วปุ๊บเฮ้ย ป๋าเต็ดก็พากย์ดีกว่าที่คิดนะ จริงผมไม่ได้พูดแบบอวยแกนะแต่แกพากย์ดีกว่าที่คิดจริงๆถึงผมหวังว่าน้ำเสียงมันอาจจะน่าจะแก่กว่านี้อีกนิดนึงให้เข้ากับ character แต่ก็พากย์ดีมากๆครับต่อมาคือคนที่ผมให้คะแนน7เต็ม 10ครับมี2คนคนแรกคือคุณโบสปิริตครับช่องเดียวกับคุณหลินsapilit chanel แหละคุณโบให้เสียงพากย์เป็นเปโรสเปโรครับ ลูกชายคนโตแห่งกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมด้วย character ของไอเปโรสเปโรเนี่ยมันจะแลบลิ้นและพูดไปด้วย ยังไงเสียไอเสียงที่ออกมาจากไอการที่ทำอย่างนั้นอ่ะ มันต้องดูตลกแน่นอนอยู่แล้วครับแต่การที่ทำให้ไม่ดูตลกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากมากๆผมรู้สึกว่าไอ้ตัว character เนี่ยอาจจะเกินมือคุณโบไปสักนิดนึงแต่ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยก็ดีกว่าที่ผมคิดนะต่อมาคือคุณเซียนโอ๊ตโตะจากช่อง onlinestaytion ให้เสียงพากย์เป็นยาซอปพ่อของอูซอป ซึ่ง <laughs> ผมไปดูคลิปเขามาก่อนนะคลิปที่เขาบอกว่าเขาไปได้ไปพากย์ไอเสียงตัวเนี้ย เขาก็สัมภาษณ์แล้วก็พูดไปว่ามันเป็นยังไงยังไงผมก็ดูเขาอยู่และดูท่าทางแกจะแบบกังวลพอสมควรซึ่งบอกเลยว่า ก็สมควรน่ากังวลนะตอนช่วงแรกที่ผมได้ยินเสียงยาซอฟพูดนะเฮ้ยดีเลยเนียนกริบเลยแต่หลังจากนั้นคือเสียงจะออกดูแหลมๆโทนดูแบบนะยังกี้ที่ดูแบบมีอายุหน่อยๆแกพูดอย่างนั้นในรายการแกแหละซึ่งผมมองว่า character ยาซอฟเนี่ย มีบทพูดพอสมควรและก็ยากมากๆมือใหม่อย่างเซียนโอ๊ตโตไปพากย์เนี่ยจากกังวลก็ไม่แปลกครับและผมก็บอกเลยว่าบางจังหวะเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงยาซอฟอ่ะดูหนุ่มกว่าอุซปอีกแต่โดยรวมทั้งหมดก็ถือว่าดีครับผมไม่ได้รู้สึกว่าตะขิดตะขวางใจอะไรขนาดนั้นแล้วต่อมาคือคนสุดท้ายเลยครับคุณบูที่ทำ TikTok ขอกราบขออภัยครับไอสตาร์ล็อกเนี่ยไอล็อกสตาร์เนี่ย มันเป็น character ที่ผมพยายามจดจ่อจดจ้องแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันพูดตอนไหนดังนั้นแล้วผมไม่สามารถให้คะแนนคุณบูได้ครับผมข้ามไปที่พี่แป้งเลยนะ พี่แป้งเนี่ย มันต้องแบบพูดคนสุดท้ายจริงๆเพราะว่าบทบาทของแกคือพากย์เป็นอูตะและอูตะนี่คือมีบทรองแค่ลูฟี่ครับ เป็นตัวแบกที่สุดของเรื่อง onepieceflimred ภาคนี้แล้วไอ้ตัวอูตะเนี่ยนะมันทั้งแสดงอารมณ์โกรธเศร้า หรือ dark บ้าบอเฮฮาปาร์ตี้หลายอารมณ์มากหลายความรู้สึกมากผมว่าแสดงอารมณ์ได้มากกว่าลูฟี่ในภาคนี้อีกอะจากที่ติดตามหรือหาข้อมูลมาพอสมควรผมก็รู้สึกว่าพี่แป้งเนี่ย พยายามอย่างหนักเพื่อไม่ให้ทุกคนผิดหวังเป็นคนคนหนึ่งเลยที่แบกรับonepiece ภาคนี้ และผมบอกเลยว่าผมให้คะแนน ช่วงแรกจนถึงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเสียงพี่แป้งอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงอาจจะดูไม่กลมกลืนเท่าไหร่แต่พอหลังจากนั้นปุ๊บ แม่เจ้า <laughs> เสียงพี่แป้งนี่คือผมลืมไปเลยว่าพี่แป้งพากย์เป็นอูตะคือพากย์ดีมากตอนร้องไห้ช่วงหลังๆหรือตอนแบบแสดงอารมณ์โกรธเกลียดหรืออะไรออกมาเนี่ย โอ้โห พี่แป้งคือสุดยอดครับแล้วจากที่ผมไปฟังเสียงญี่ปุ่นมาก่อนนะเพื่อมาเปรียบเทียบว่าเสียงไทยของพี่แป้งมันเป็นยังไงไอเสียงญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็น้ำเสียงออกดูโทนเป็นเด็กผู้ชายแก่นๆหน่อยผมว่าคนที่คุมพี่แป้งให้พากย์ภาษาไทยเนี่ยพากย์เป็นเสียงไทยเนี่ยก็คงพยายามให้แบบมีเสียงคล้ายๆกับญี่ปุ่นมากที่สุดดังนั้นแล้ว ไอตัวอูตาเนี่ยไม่ใช่เสียงแอ๊บแบ๊วน่ารักน่ารักนะมันคือเสียงของแบบคล้ายๆเด็กผู้ชายแก่นๆเลยแต่เป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละแล้วสำหรับผมพี่แป้งก็ถ่ายทอดอารมณ์เนี้ยออกมาได้ดีมากครับสำหรับผมคือไม่ผิดหวังเลยครับต่อมาคืออินฟลูเอนเซอร์ที่ให้เสียงตัวประกอบเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองหรือตัวทหารกิ๊กกี้แบบอ่อนดอยอ่อนดอยอ่ะประมาณนี้แหละ ทั้งหมดเนี้ยคนทั้งหมดนี่คือรับให้เสียงพากย์เป็นตัวประกอบครับ ผมให้คะแนนโดยรวมทั้งหมดนะ8 เต็ม 10ครับผมยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าหากใครยังไม่ได้ดูอ่ะแนะนำให้ดูพากย์ไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับบายหรือจะดูแบบซับก็ได้ครับแต่ต้องแบบถูกลิขสิทธิ์ในโรงหนังนะครับในอนาคตเราจะได้ดูของแบบนี้อีกครับ